สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน ด้านหน้าติดถนนทางหลวงแผ่นดินเส้น 3222 แก่งคอยบ้านนา ซึ่งเป็นถนน4เลน กำลังขยายใหม่นะครับ ด้านหน้ากว้าง 245 เมตร ส่วนด้านข้างความยาวลึก 135 เมตรนะครับ ลักษณะที่ดินอยู่บนเนินสโลปทั้งด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง ติดถนน4เลน สวยงามเลยนะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่าง ด้านหลังความยาวอยู่ที่ 223 เมตร มีรั้วหลักเขตแดนอย่างชัดเจนนะครับ รั้วล้อมรอบทั้งพื้นที่นะครับ ที่ดินตั้งอยู่บนเนินเขาสโลป ซ้ายขวาหน้าหลัง มองแล้วเด่นสวยงามมากนะครับ แปลงนี้วิวเขาล้อมรอบ จะมองไปทิศทางไหนก็มีแต่วิวเขาล้อมรอบเป็นจุดเด่นเลยนะครับ แปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ ด้านหน้าติดถนนเส้นหลักทางหลวงแผ่นดินเส้น 3222 แก่งคอยบ้านนา เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น ปั๊มน้ำมัน รีสอร์ท ร้านอาหาร ตั้งอยู่บนเนินเขาสโลป เป็นจุดเด่นมองเห็นได้แต่ไกลเลยนะครับ ทางหลวงแผ่นดินเส้น 3222 แก่งคอยบ้านนา เชื่อมต่อระหว่างถนน4เลนเส้นสุวรรณศรหรือหินกองบ้านนา ที่ไปเชื่อมต่อกับ ถนนมิตรภาพสายอีสานที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นถนนเชื่อมต่อเส้นหลักนะครับ ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นเขตติดต่อกันกับตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งมีภูเขาล้อมรอบ อากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมือนกันนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเพียง 20 กว่ากิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพียง 10 กว่ากิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ ธนาคาร โรงพยาบาล อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเพียง 10 กว่ากิโลเมตร ยังอยู่ใกล้ตัวจังหวัดสระบุรี และโรงพยาบาลจังหวัดสระบุรีเพียง 20 กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินบนเนินเขาสโลปซึ่งเป็นโฉนด เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่าง ต้องแปลงนี้เลยนะครับ เป็นโอกาสดีโอกาสทองของท่านแล้วนะครับ ที่จะได้ที่ดินบนเนินเขาสโลปที่มองเห็นวิวเขาได้ล้อมรอบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับ เป็นเนินเขาสโลป มองเห็นวิวเขาด้านหลัง สวยงามนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ